สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิพัฒน์ผ่านนี้ครับ
หนูชื่อเด็กหญิงพิทยาภาเสนวัฒน์ค่ะ วันนี้พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนเซนต์หลุยส์ศึกษา จะมาแนะนำเกี่ยวกับห้องส้วมกันนะคะ
ณ ขนาดนี้เรากำลังอยู่หน้าห้องน้ำชายและหน้าห้องน้ำหญิง
โดยห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง แบ่งออกจากกัน โดยมีป้ายบอกอย่างชัดเจนค่ะ
ไปชมกันเลยครับ ณ ขนาดนี้นะครับ เราอยู่ทางขึ้นบันไดของคนผู้พิการนะครับ และเราก็จะมีราวจับของผู้พิการไว้ให้ผู้พิการจับ เราก็จะมีกระดาษชำระนะครับ ให้แก่นักเรียน ก่อนจะเข้าห้องน้ำนะครับ เราต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนครับ เราต้องเข้าไป เราก็ต้องเปลี่ยนรองเท้า ไปเข้าห้องน้ำกันเลยนะครับณ ขณะนี้นะครับ เรากำลังอยู่ห้องคนผู้พิการนะครับ เราก็จะมีคนที่เข้าได้ก็คือ คนแก่และผู้พิการนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ การนะครับจะมีราวจับไว้ให้สำหรับคนพิการลุกครับ แล้วเราก็จะมีโถสุขภัณฑ์นะครับ ห้องน้ำของเราก็จะสะอาดครับ แล้วเราก็จะมีโถชักโครกเราก็กดลงไป ครับ ต่อไปไปดูห้องน้ำคนทั่วไปนะครับ ห้องน้ำชายนะครับ จะมีที่ตะขอแขวนนะครับ แล้วก็จะมีสายชำระนะครับ แล้วก็จะมี ถังขยะนะครับ เอาไว้ให้เวลาทิ้งกระดาษที่ห้องน้ำชายนะครับ จะมีการใช้ห้องส้วมที่ถูกวิธี และข้อตกลงของห้องส้วมของห้องน้ำชายนะครับณขณะนี้นะครับ เรากำลังอยู่ที่โถปัสสาวะนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูเพราะมันเป็นแบบประหยัดน้ำครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้องส้วมหญิงนะคะ โดยห้องส้วมหญิงนะคะ จะเหมือนกับห้องส้วมชายนะคะแต่จะมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะคะ นั่นก็คือกระดาษห่อผ้าอนามัยนะคะ ซึ่งอยู่ในนี้นะคะ และห้องน้ำทั้งสองห้องนี้นะคะ จะมีวิธีการประหยัดพลังงานนะคะ นั่นก็คือหลังคาโปร่งแสงนะคะ หลังคาโปร่งแสงนะคะ จะช่วยให้มีแสงตลอดเวลานะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟนะคะ แล้วก็จะมีช่องลมนะคะ ช่วย ให้ ระบายอากาศนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้พัดลมดูดอากาศค่ะ
เรามาดูตารางกันนะครับ ในหนึ่งวันจะมีการทำความสะอาดก็คือ 1. พื้นที่สะอาด 4. หลอดไฟสะอาดแสงสว่างเพียงพอ ครับณขนาดนี้นะครับ เรากำลังอยู่ที่ตู้เก็บอุปกรณ์ครับ เดี๋ยวเราให้ป้าเปิดให้ดูเลยนะครับ
มีถุงยาถุงมือแล้วก็กระดาษเขียนน้ำยาเอกก็มีก้อนยาแปรงแล้วก็กระดาษทิชชู่น้ำยาเช็ดมือน้ำยาล้างมือน้ำยาถูพื้นน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็ถุงยำ
ครับก็คืออุปกรณ์ที่ไว้ทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเราปิดก่อน ขนาดนี้นะครับ เรากำลังอยู่หน้าห้องส้วมชายและห้องส้วมหญิงเรียกอีกอย่างว่าอยู่ข้างหน้าห้องส้วมนะครับ ของโรงเรียนเซนต์หลุยส์ศึกษา นะครับ ของโรงเรียนเซนต์หลุยส์ศึกษาข้างหน้าเราก็จะมีต้นไม้ธรรมชาติมากมายเลยนะครับ
เราขอจบการแนะนำห้องส้วมของโรงเรียนเซนต์หลุยส์ศึกษาเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ